สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ก็ นะ ไอ้เจ้าที่ผมเอาไปล้างเมื่อกี้ก็แห้งแล้วนะฮะ ผมก็ได้เตรียม อุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ยเครื่องเชื่อมเตรียมโต๊ะนะ ผมจะทำการ ขั้นแรกต้องยิงน็อตก่อนนะฮะทุกคน จิ้มแล้วเดี๋ยวค่อยเชื่อม เชื่อมขา จะแบบนี้ เพราะว่าลูกค้าปุ้ยเขาก็ถามหาแล้วว่าเอ๊ะเมื่อไหร่แม่ค้าจะขายน้ำแข็งใสหิวแล้วว่าซั่น ได้เพิ่มอีกห้าบาทสิบบาท จับสองมือนี้ มือเดียวไม่ได้ น็อตมันยาวทุกท่าน เดี๋ยวเดี๋ยว หาน็อตสั้นก่อน สั้นไหมยาวเท่ากันหมดเลย ยาวเท่ากันหมดเลย ติดขัดไปเลย โอ้ เดี๋ยวนะ เจาะรูก่อน เจาะให้ทะลุก่อน อืม อ๋อ จึ๊บอืมมา ปล่อยมือได้แล้วนั่น อืม สายตาล้วนๆ มาร์กแล้ว รู้จุด อืม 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 นี่ก็เหลือแค่ ยึดนี้ไม่ให้โค้งเคงโค้งเคงเนาะ ยึดนี้นี่ ยึดตรงเท้าก็ได้ เท้า เอา เดี๋ยวหาเหล็กยึดก่อนฮะทุกท่าน เบื้องต้นก็ได้ไปแล้ว นะฮะเดี๋ยวไปหาเหล็กมายึดก่อนนะครับ ได้เหล็กมาแล้วครับทุกท่าน อืมเท่านี้แหละ ตัด ตัดแล้วเดี๋ยวจะเชื่อมนะฮะ ขอตัดก่อน เอาสองเส้นนะบนล่าง ดิสอเป็น โอเคเอาเชื่อมเลยฮะ เรื่องสายกราว อึ๊บ ใกล้ๆนี่ก่อน อืม อ่ะเดี๋ยวคะแนน ตัวไหนเอ่ย อีกอันหนึ่ง อืม สูงสูง สูง ประมาณนี้ อ๋อ เชื่อมแน่นก็โอเคแล้ว นี่ โอเคฮะทุกท่าน ถือว่า สำเร็จ นะครับสำหรับไอ้โต๊ะ ทำที่ขายน้ำแข็งใสให้ปุ้ยเนาะ นะครับแล้วเดี๋ยว เราผมจะ เชื่อมเก็บนะฮะรายละเอียด โอเคเดี๋ยวเชื่อมแน่นแล้วผมพ่นสีจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะฮะคลิปนี้สวัสดีครับ